สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเรามีภารกิจนะครับที่จะไป The Room นะจ๊ะแบบละเอียดเราจะมาสอนแบบละเอียดเลยนะแล้วก็ มีคนมาเล่นด้วยกัน2คนนะมีน้องคุณซือกับน้องคิวนะฮะที่มาเล่นด้วยกันวันนี้ <laughs>
เอาเป็นว่ารอบไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะพี่
ไม่ <laughs> เออไม่ใช่อะไรเมื่อกี้
ไม่ใช่ตาแรกนะตาที่สองนะ
<laughs> นี่คืออ่านรอบที่ 2ใช่ไหม
ตานี้ตาที่สองนะ
เมื่อกี้พี่ตุยตรงด่านฟิกเกอร์50แล้วตายแล้วของเราอย่างฟูเราฟาร์มของแบบฟูมาก
มันไม่ใช่ฝรั่งเอออ่านไม่ใช่
ฮะจริงเหรอ
อืม
ฝรั่งไปเอาเลย
จริง เอา โอเคเรียบร้อยคือของที่เราต้องใช้ก็คือมีเขาเรียก pick lock ใช่ไหมไอตัวไข่ตัวเนี้ย2อันแล้วก็กุญแจของกระโหลก1อันนะถ้าจะไป The Room
มันก็จะ
โอเค <laughs> เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> เล่นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นึกว่าแอมบูชมาเสียงแปลก
โอ้จะมาด่านที่5เลยเหรอ
ผมเจอด่านประมาณด่านที่7น้องพี่
แอมบูชนะ
อยู่มาเจอเลย
ๆใช่
เฮ้ยเชิงเทียน
เจอประตูที่12
เชิงเทียน
เทียนเอา เราไม่ได้ใช้หรอกมั้งไป A00
ใช่มันใช้ได้ปะก็ใช้ได้นะ
น่าใช้ได้อยู่นะอ่ะน่าจะมีประโยชน์อยู่
แต่มันในนี่ดิ เราถ้าจะใช้จนหมดอะถ้าเราจะผ่าน A 1000
อืม เพราะว่าเทียนมันอยู่ได้ไม่กี่นาทีเอง
แล้วก็คนที่มาเล่นกับเราเนี่ยเคยผ่าน A 1000ด้วยนะ น้องคุณซึกใช้เวลา2ชั่วโมงใช่ไหม
2 ชั่วโมงกว่าๆตอนผมเล่น A1000 ผมหัวร้อนมากเลย
<laughs> เล่นกี่รอบถึงจะผ่าน
15 รอบประมาณนี้ครับ
โอ้โหแล้วแบบมี
พี่กล่อง
เป็น
พี่เจมส์เก็บเลย อ๋อพี่เจมส์หาย
ผมเล่นซ้ำไปเรื่อย
เอาเปิดคุณจะเก็บหมดแล้วเหรอ
ๆผมเล่นจนผมโซโล่ด่าน50เป็นเซียนอะ
เออ
อีกระพริบ
มานี่ก็เป็นของแท้
มาแล้ว
แต่พักหลังๆมาเริ่มตายกับรัดน้อยลงมากเลย เมื่อก่อนตายพอรัดไปครึ่งหนึ่งเลยนะ
ใช่ ไอตัว เอา หายตัวโดนคนทิ้งเลย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย
เมื่อกี้มีแบตเตอรี่ด้วย
ช่างมัน
แต่เล่น
ไหมคุณเขียน
อ่า
เซิร์ฟวีพยากรณ์หายไปครึ่งหนึ่งนะพี่เล่นเซิร์ฟวี
ไหม
<laughs>
ตัดมาหายไปครึ่งหนึ่ง
เอาเฮ้ยพี่ใส่ผิดอันเหรอเนี่ย โอเค
หรือรูปเป็นเกย์
มาเราถือมาเวลา มันจะมองอันนั้นยากนะมองไอ้สควิช
มองยากจริงได้
เฮ้ยนี่กุญแจนี่กุญแจนี่
มองนะ ผมเข้าตู้ดีกว่าเอาภาพออก ภาพไม่ออกเลยนะไอต้องเดินไปเรื่อยๆก่อน
ใช่
ไปไกลสักนิดหนึ่ง
เอะออกแล้ว
เฮ้ยได้ไฟแช็ก
อะไรอะคืออะไรอ๋อ
ไม่มีเงินนะพี่เอามา
ได้เงิน60แล้ว
ไม่เข้าใจ A00 ทำไมใช้ไม้กางเขนไม่ได้
มันเป็นผี
คือขี้เกียจทำ achievement เหรอ
มันจะทำให้มันยากที่สุดแล้วมั้งเฮ้ยนี่คืออะไรเนี่ย ภาพวาด
แล้วคือตายใน A00 เกิดใหม่ไม่ได้ด้วยนะผมนั่งหัวร้อนอยู่ เฮ้ยยา
ไปเลย ยาเก ใช้ไม้กางเขนไม่ได้
ผมเคยเจอกุญแจหัวกะโหลกกับไม้กางเขนอยู่ในตู้เดียวกันด้วยกล่องเดียวกัน
เฮ้ย
เมื่อกี้กระพริบหรือเปล่า
กระพริบหลอกหรือเปล่า
พริบนะ
อันนี้ของแท้อันนี้ของแท้
เนี่ยอันนี้ของจริงอันนี้ของแท้
<laughs> เฮ้ยเราเข้าเร็วจัง
ผมกดผิด
โอเค มันน่าจะมีวิ่งเนาะ
อีขึ้นหัว
หรือว่าไม่มีก็ดีแล้ว
ไม่มีปุ่มวิ่ง
วิ่งในดอ
ดูก่อนมีอ๋อ
เฮ้ย
อุ๊ยสกีด
หลอดไฟแตก
ไฟ
ได้ยินเสียง
ระวังเด้อ
แตก
หลอดไฟแตก
ไฟแตกนี่ชักจะไม่ดีแล้วเผื่อรัชมา
เอ้ยกระจายละ
กระพริบหรือเปล่าวะ รีบไปก่อนรีบไปก่อน
ลูกตาพี่ลูกตา
อันนี้กระพริบอ๋อ เฮ้ยกุญแจอยู่ตรงนี้เลยเพิ่งเคยเห็น
ใช่
ผมเคยเห็นแล้วนะ
31
31
เฮ้ยมันอยู่กลางนี้เหรอ
ก็อยู่ด้านนะพี่ผมหากุญแจตั้งนานอยู่หน้าประตู
ใช่มัน
เออถ้าเราหาตั้งนานแล้วเราอยู่ดีมาเจออยู่ตรงกลางอย่างนี้
นี่กุญแจ
โอเคปะ
มีตังค์หลายแล้วพี่
มีอยู่ 60
ผมโลบด้วย อยากดู
65 เอง
ซีคีโฟส
ลุ้นลุ้นลุ้นจะมีหรือเปล่า ไม่
ไม่คีโฟสไม่ซีคีโฟส
ฮะทำไมพี่ไม่เห็นนะ
ผมเจอซีคีโฟสเมื่อกี้ ผมมา 0.1 วิอะ
อ๋อ อ๋อมันต้องมุมมองแบบอีกแบบนึงแต่มุมมองแบบพี่มันไม่เห็น
ไปละผมแหลกผมโดบยาละ
โอ้ my god
เทขวดยาลอยได้
เออใช่ เฮ้ยสองคนด้วย
ผมถือผมไม่ได้กิน
พบคนขวดยาลอยได้สองคน
เฮ้ยโดนไฟ ตายแล้วผมโดนไฟ
ไม่เป็นไรเพราะว่าไปเอพอไปเดอะรูมทีเดียวก็ตายอยู่แล้วถ้าเราโดนผีอะ
อืม
โอเค
หาพัตเตอร์ดีกว่าผมมันติด
โดนไฟไหม้เอาพลาสเตอร์แปะหายดีเลย
แต่ไฟไหม้แต่เอาพลาสเตอร์แปะแล้วหาย
เกมดี
โอ้ห้องมืดเลย เฮ้ยสกีดอยู่ไหนออน
เฮ้ยหากุญแจ
เจอรอบหนึ่งแย่มากเลย <chuckles> ห้องมันติดกันตั้งแต่ตอนแรก
เฮ้ย ไป ความจริงเขาก็ใช้บางคนก็ใช้ถ่านก็ใช้ไฟฉายใน The Room นะ เพราะว่าถ่านมันก็พอหาได้เขาขี้เกียจกด
มันไม่ต้องเขย่าเลย
ใช่
ขี้เกียจเขย่าแล้วมั้ง
เพราะว่าหาใน The Room มันหาง่ายมากต้องถือเทียนเมื่อกี้เหมือนเจอไฟดับเลย
ไปห้องนี้ไหมพี่เจมส์
นี่ห้องนี้ได้
เอาตังค์เอาตังค์
ไปเอาตังค์ก่อน
ถ้ารัดมาแอบตรงนี้ได้นะพี่รัดมาแอบตรงนี้ได้
ว้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงเราก็มาจริงแอบตรงไหนแอบ
มาจริง
แอบเองได้ไหมไม่ได้
ตรงไหน คุณซื้อ
แอบในตู้ดีกว่าให้ชัวร์
เอาไปแอบในตู้ก็ได้พี่เจมส์
เฮ้ยลอง
ถ้าไอ้ตายต้องอัดใหม่อีกนะ
เฮ้ย <laughs> ไอรอดแล้ว
เฮ้ย ไอ้ไม่ตายเหรอ
นี่ไง ความรู้ใหม่แอบตรงนี้ได้
นึกว่าไอ้จะไปแอบข้างในตรงห้องที่เก็บเงินเมื่อกี้
อ๋อตรงนั้นไม่เอาอะ
<chuckles>
ข้างๆตู้ดีกว่า
หาพัตเตอร์ไม่เจอ
นี่ไอ้ยังเงินไม่ถึงเลยนะ ขาดอีก
มันก็ยังไม่ถึงเลย
100
สวยละ
เออช่วย
เงินถึงบ้างอะ
พี่เจมส์เก็บ ผมไม่ 45เอง
นี่ ไอ้ใกล้ละ
ให้พี่เจมส์เก็บ
ไอ้ 165ไอ้165ละ
เหลือกี่บาท
โอ้คอนเทนต์ <chuckles>
130
เฮ้ยเราจะไปเดินรวมแต่ไม่มีแมกกะโหลกบ่ได้เด้อ เดี๋ยวนะ
อุ้ยต้องเดี๋ยวใครเงินเยอะสุดไปเก็บเงินตรงนี้เลย
ไอ้ขอไอ้น่าจะมีเงิน
ให้พี่เจมส์เก็บให้หมดเลย
เฮ้ยนี่ไง200แล้วขาย50เฮ้ยครบแล้วครบแล้วครบแล้วเอาเลย
<chuckles>
เย่
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบไม่ได้ไปแล้ว <laughs> ไป มุมไหนดีมุมเดิมแล้วกันเดี๋ยวพี่ไปทางขวา
ซ้ายเหมือนเดิม มุมเดิมมุมเดิม
ขอเพิ่มเสียงก่อน มา สวย
ระวังนะพี่เจมส์มาอยู่ใกล้มันเดินหา
เออมุมเดิมอีกแล้วเหรอเนี่ย เพิ่งตายตรงนี้เลย
ถ้ามันอยู่ใกล้มันเดินหาไม่ได้เลยนะ
ด้านซ้ายหมดแล้ว
เฮ้ยมันได้กลับมันได้กลับมันได้กลับ
นั่นแหละถ้ามันเดินมาทางนี้เดี๋ยวผมกินยาวิ่ง
มันฝั่งซ้ายมันมีอยู่พี่กินยาก็หนีไม่ทันนะ เพราะว่าลองแล้ว
เกอร์บีไลท์
วิ่ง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 
เดี๋ยวดูรหัสแป๊บ
รอบนี้ฝั่งซ้ายหรือเปล่า ผมหาไม่ค่อยเจอ
วิ่ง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 
ขาดวงกลมอีกแล้ว
เดาเลยไหม
มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ฟิกเกอร์เข้ามาแล้วฟิกเกอร์เข้ามา
ตอนนี้รหัสคือ2911
เฮ้ยเฮ้ยไอตุยหรือเปล่า
เจมส์เจมส์ มาเร็ว
2911ใช่
2911อะไร
ไม่รู้อ่ะเหลือวงกลม
โอเค
เดี๋ยวผมลองเดารหัสกันแล้ว9112ชัวร์ไม่ใช่
2 9จริงๆไอ้คลิกขวาได้นะ
ที่ขาที่ขวาให้มันลงมา
คลิกขวาให้มันเป็นอ้าวผมเดาถูก
อ้าว
โอเคไป
อ้าวเจมส์
ใช่อ่ะตอนนี้ เดาศูนย์ทีเดียวถูกเฉย
ไปเลยไปเจอไม้กางเขนไม่ใช่ไม้กางเขนเนี่ยไม่ใช่ว่าโลกผมผิด
เอ้ยตกใจ กะโหลกกะโหลก
เอายาแล้วกัน
โอเค ยาจะได้วิ่งตึงๆ
ไปเช็ค
ไปเช็คไอมี
ไปเช็คตังค์ไม่พอไปเช็คเลย
ทุกอย่างแล้ว ไอมีทุกอย่างแล้ว และคลิปนี้ก็คือสอนไป
คนมีพลิกล็อกใช่ไหม
The Room แบบละเอียด
ล็อก
เอ้ย pick lock พี่ก็มีนะมี2อัน
โอเคน่าจะได้แล้ว
ผมมีผม
ตอนแรกที่ผมไม่รู้ว่า The Room เล่นยังไงผมเอาไม้เขียนใส่ผมตายเลย
จริงเหรอ
ใช่
ตัวกระจายเลย
เฮ้ย60
อุ้ยเท่าไหร่
นี่
58โอเคเอาไฟกระพริบ
กระพริบอะไรไหม
ฮะ มีไหม
เทียนดับเทียนดับเทียนดับ
เอา
เฮ้ย
อ๋อไม่ดับแล้วไม่ดับ
คอนเทนต์
สวยละ
มันจะจบกันแค่นี้เหรอมันจะจบกันแค่
ว้า
ไม่
นี้เหรอ
เมื่อกี้มันดับอายมั้งพี่ดับแต่มันดับค้างนานแปลก
โอ้แล้วเมื่อกี้ผมลบยา
ดับอายหรือเปล่า
ๆไม่แต่มันดับนานมากเลยนะพี่รัดไม่น่ามาหรอก
ผมลบยาแล้วไง
ดบดาดบยาตึงๆ
ร้อยผมสับละ ไปกัน
แล้วกลับไปห้องเดิมมั้งพี่
ไปทำไมแล้ว
ก็ไม่ใช่เมื่อกี้เหรอกลับไปห้องเดิมมั้งพี่
ฮะเอาเมื่อกี้คือห้อง
ให้มาตรงนี้
The Room เหรอ
ใช่
ใช่พี่ห้องนี้
อ๋อนี่ไงทุกคน The Room มันคือห้องจะแบบนี้นะทุกคนเนี่ยห้องแบบนี้คือจะเป็น The Room แล้ว
มันจะมาตอน60ขึ้นนะ
อ๋อแล้วมันจะมี
จะด้านหลังตู้นี้จะมีตรงห้องลับ เนี่ย
อ๋อเป็นเส้นทางลับแบบนี้ใช่ไหม
บอก บอกคนดูเดินตามทางมานี่
อ๋ออ่ะเดินไปเราเดินนำเลย เดินตัวตึง ตัวตึง The Room แล้วเราก็จะเจอ
ไปแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
สถานที่แบบนี้นะฮะ เราก็จะเจอนี่
คนอื่นฮะตรงนี้มันจะปิดนะมันต้องสับเมื่อกี้ก่อน
เราต้องไขกุญแจนี้ก่อนโดยใช้ pick lock 2อัน แล้วก็กุญแจหัวกะโหลก1อันนะฮะ
Let's go
เออ
นี่ปะ ว้าว
พี่ลองเล่นดูไหมไอ้
ลองเล่นดู
มา นี่ก็คือวิธีการเข้านะฮะเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูแบบ ตึงๆ <laughs> ถ้าตายตรงไหนก็ตายตรงนั้นแหละ <laughs> ไม่กะเอา A 1000อยู่แล้ว
อืมกะเอา 200ขึ้นก็พอออกได้
แถม ฮะ200เหรอ
ใช่ประตู214นี่แหละมันจะมีประตูทางออก
อ๋อมันคือทางออกที่สองใช่ไหม
ทางออกแบบตรงที่ฟอสอะ จ้ะ
อ๋อมันคือฉากจบที่สองของเกมดอใช่ไหม
ออก
เฮ้ย
ใช่ The Room A1000คือฉากจบที่
10 บาทมาซื้อไฟฉาย
เฮ้ย
สอง
10 บาทก็ไม่มีตังค์ซื้อ
เอาพี่
ไป
เอา
เจมส์ซื้อไม่ได้เหรอ
ไอ้ไม่มีตังค์ซื้อเลย
ไอเจมส์เก็บเงินในนี้ก่อนแถวนี้มีเงินอยู่
โอเคโอเคโอเค
พี่เจมส์มีไฟฉายไหมพี่
แถวนี้ มีไฟฉายตึงอยู่
เอาผมโดบยาเฉย
เออไม่เป็นไรไอเอาไฟฉายก็ได้เนี่ย
เอาเลย
ไม่มีเงินเท่าไหร่อ่ะ
ฐาน ตั้งเยอะ
นี่ไงไอ้เงินนี่ไงไอ้เอา
เอา
อ้าวเราเก็บไปแล้ว
แค่มองมันก็เก็บไปเลย
ไม่เป็นไรไอตึงอยู่แล้ว
ไอ้จะไม่ใช้ไฟฉายเขย่าแต่ไอ้มีฐานเนี่ย
อืมไม่ใช่ไฟฉายแท้นี่
จะบอกวิธี เทคนิคในการผ่านให้นะ
โอเค เรามาเลยจ้า
ไอ้สังเกตแต่ละห้องมันจะมีตู้ตรงไหนบ้าง
อืม
เวลามาผีมาไอ้จะได้เข้าทัน
อ่า
วิ่งกลับไงบางที
แต่บางอันมีตู้เดียวทำไง
ตู้เดียวก็ไม่รู้สิปกติตู้เดียวผีมันจะไม่ค่อยมา เดี๋ยวผมบอกห้องไหนผีเข้ามาห้องนี้ผีไม่ค่อยมา
แล้วผีนี่คือต้องรับมือไงบ้าง
ผีตัวเล็ก A60 จะมีเสียงเป็นคลื่น แล้วเรารีบเข้าตู้
เข้าตู้รอไว้
อ๋อมันจะ
ห้องนี้มาบ่อย
ได้ไหม
คล้ายๆรัชใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันไม่กระพริบไฟเพราะห้องนี้ไม่มีไฟ
เข้าตู้รอไว้เลยได้ไหมมันมีไฮไหม
เออ
มันไม่มีไฮมันมีแค่สามตัว
คือเรา คือเราต้องฟังเน้นฟังเสียงใช่ไหม
ใช่เน้นฟังเสียงอย่างเดียวส่วน
แต่ถ้าเอาให้ชัวร์ก็
แล้ว
A90
เข้าตู้รอไว้นะเข้าตู้รอไว้
เออเพราะว่า
คือว่าเราเข้าตู้ไปเลยเราไม่ต้องรอเพราะว่าแมปนี้ไม่มีไฮ
ก็เล่นง่ายอยู่ หรือเปล่าอ๋อนี่ไงถ่านไฟฉายตั้งเยอะแยะ
แต่มันมีตัวคอมโบแล้วพี่ขึ้นมากลางหน้าจอห้ามขยับห้ามเดินห้ามหันหน้าจอ
ถ้าเกิด A90 ขึ้นมาน่ะไอ้ต้องหยุด A90 ก่อนถ้ามันมาสองตัวกับ A60 นะไอ้ต้องหยุดก่อนเพราะว่าตอนที่มันหยุดอ่ะมันจะหยุดเวลาไปด้วยไอ้
อ๋อมันจะมีสัญญาณเตือนไหม
มันจะมีหน้าไม่ก็บางทีมันจะเป็นหน้าจอเบลอแบบหน้าจอ
คือเราห้ามขยับเลยใช่ไหม
เหมือนสมมุติตอนที่ฮอลมาน่ะไอ้ มันจะเป็นหน้าจอแบบ เหมือนฮอนั่นแหละแล้วไอ้หยุดเลยบางทีก็เป็นหน้าคนขึ้นมา ห้องนี้ปกติไม่ค่อยผีมา
เปิดเสียงไป3 ขีด <chuckles>
อืม
อืม เปิดเสียงไอ้ระวังนะเดี๋ยวไอ้หยุดก่อน สมมติเวลาไอ้เจอห้องนี้แล้วไอ้เปิดแล้วไอ้ได้ยินเสียงไอ้รีบหันหลังรีบเข้าตู้ตรงนี้เลย
อ๋อตู้
อ๋อรีบลงไปข้างล่างเลยใช่ไหม
พลังไม่รอด
ไม่ตู้ตรงนี้ก็ได้
อ่า
สองตรงนี้ก็ได้สมมติไอ้เปิดปุ๊บ
แต่มันมีสองตู้เองนะ
ไอ้เปิดปุ๊บไอ้ได้ยินเสียงไอ้หันหลังไปเลย
อ๋อโอเค
เพราะว่าไอ้ก็ตายครั้งเดียวเพราะแบบนี้แหละ
แต่เราก็ ไม่ได้เน้นอะไรมาก แต่มันต้องมีสัก EP ที่เราจะต้องทำเป็นฉากจบที่2ให้ได้
ทำบนห้อง
เฮ้ย
<chuckles>
หรือว่ามันจะ EP นี้
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> หรือว่ามันจะคือ EP นี้ฉากจบที่2
ผมก็ไม่ได้เล่นประมาณ1 สัปดาห์แล้วนะ ผมไม่รู้ว่าผม
ยังไม่ต้องเขย่าไว้ก่อนไม่ต้องเขย่าตลอดก็ได้นะก็แค่กดเขย่าไว้แล้วก็ปล่อยไว้มันจะไม่ลด
เฮ้ยความจริงใช้ไฟฉายก็โอเคนะ
ส่องไปเรื่อยๆเลยเพราะว่าหลังๆอะพอแบบประมาณ500 ขึ้นอะมันจะโคตรมืดเลยไอ้
เฮ้ย
มอง
เสียงเลย
ไฟฉายนี้แทบใช้ไม่ได้ บางทีจะมีเสียงคลื่นหลอกด้วยนะผมคิดว่าผีมาแต่จริงไม่มา
โเราต้องโฟกัสที่ผีแล้วมันเริ่มแปลกๆแล้วเรามา40แล้วยังไม่มีเลย
มันมา60ขึ้นแต่บางทีเกมมันบั๊กมันก็จะมาห้องประมาณนี้
มัน A90 มาไงก็ไม่รู้
เช่นผม
เหรอ
เคยโดบยาปุ๊บแล้วมันก็มาทีเดียว3ตัวเลย
<chuckles>
โอ้
เกมบั๊กอะไรไม่รู้มาทีเดียว A90 A20 A60 อะ
มาเป็นคอมโบ
A20 เป็นตัวอะไรนะ
คอมโบ3ตัวตึงๆ
ถ่านไฟฉายเต็มพื้นเลยเมื่อกี้
อืม
แต่ไฟฉายคือเยอะมาก The Room คนที่เอาไฟฉายมานะ
แต่ถ้าไม่มีก็ไปเอาอันนั้นได้ไปใช้
เทียนใช้ได้ไหมโอเคเทียนใช้ไม่ได้
ฮะทำไมมันขึ้นว่าอะไร
เทียนดูเบากว่าปกติ
อ๋อ เอาสุดเลย
เนี่ย
มันใกล้มาแล้วพี่ว่าใกล้ถึงแล้ว
ผมได้แค่เสียงเท้า
แบบสมมุติเวลาผีมาห้องนี้ไอ้เดินแล้วก็ถอยหลังไปเข้าตู้เมื่อกี้
อืมเฮ้ยเออไม่ใช่ โอ้ยมันตื่นเต้นว่ะพี่ไม่รู้สิพี่มันจะมาตอนไหน
ถ้าผมไม่ใช้ไฟฉาย ให้ไอ้ส่องไฟไป
พี่ไม่รู้ว่าผีจะมาตอนไหน
เริ่มจดจ่อกับผีเพิ่มเสียง Roblox ดีกว่า
ก็เสียงเต็มเลยไหมหูระเบิดเลย
3ขีด
<chuckles>
อืมเอาให้บ้าไปเลย
ไปทานไฟฉายมันจริง
แต่ว่าผี A60 นี่เสียงดังมากเลยนะตอนมันมา
ไม่เป็นไรก็ดีกว่าไม่รู้อะไรเลย
ที่
เฮ้ยมาเข้าเลยปะ
มา เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ก็เลย
นี่หรอ A60
เนี่ยมันจะเป็นเสียงแบบเนี้ยไอ้
โอ้
ไวมาก
เสียงมันจะเหมือน ฆาตกรเลย
ไอผีตัวเนี้ยไม่เท่าไหร่แต่ไอผีที่แบบว่าเราต้องอยู่นิ่งๆอ่ะผี A90 ป่ะ
ไม่มัน A90 นั่นแหละอะ เวลาเจอมัน
A90 อ่ะไอไม่ผ่านอ่ะ
เวลาเจอมันนะไอ้ถ้าไอ้เจอหน้ามันขึ้นมามันจะเป็นหน้าเหมือนคนอะ
เราต้องอยู่นิ่งๆเลย
ไอ้รีบหยุดเลยไอ้ปล่อยทั้งปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดเลย
อ๋อต้องรีบหยุด หันหน้าก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ <chuckles>
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเอา
ไอ้ต้องหยุดทุกอย่าง
ไอหันหน้า
แบบ สมมุติเวลามาปล่อยทุกอย่างเลย
แต่ถ้าพี่เป็นเหมือนผมอะแบบเวลาตกใจสะบัดหน้าจอเรียบร้อยเลยพี่
เออ
เดี๋ยวตู้เย็นแอบได้เหรอ
ฮะ
มันจะทำ damage เราไป90%
อ๋อ90%แต่มันจะสุ่มป่ะ90กับ100ป่ะ
ถ้าโดนทีก็คือตายเลย ไม่สุ่มไอ้มันจะ90อย่างเดียว
โอเค69แล้ว
เฮ้ย
มาป่ะ ไม่
ยังไม่มา
ไม่มีค่ะ
ถ้ามาวิ่งกลับเลย
ประตู ประตูที่เท่าไหร่นะฉากจบที่สอง200เท่าไหร่นะ
214
ว้าว
จะเป็นประตูทางออกแบบถ้าเราใจไม่ถึงไป1,000แล้วก็ออกตรงนั้นได้ ผมก็เจอประมาณ8-9 ครั้งอะตอนผมจะไป1,000มันจะมาเรื่อยๆ
อืม พวกเงินพวกอะไรเราก็ไม่ต้องเก็บเลยใช่ไหม
ไม่ต้องเก็บเพราะมันไม่มีราคาอะไรเลย แต่ผมต้องเก็บเล่นจนเงิน10,000
<laughs> อ๋อตอนเราผ่าน A 1000ใช่ไหม
ใช่10,000เกือบ20,000อะไอ้ 16,000
ก็มันมาตอนนั้นมันไม่มีตู้ มายังวะ
ไม่รู้อะเอ้ยมาปะมาปะ
ยัง
เอ้ยไม่ใช่ I panic
ผมก็แพนิค
เอาซะตกใจเลยไอ้
I panic มาก
เวลาจะไปเข้าห้องน้ำก็ไอ้ก็เข้าตู้ AFK ในตู้เพราะว่าตอนเข้าตู้จะไม่เจอตัวอะไรเลย
แต่พี่ว่าแต่ไอว่ามันไอ้นี่นะ มันเร็วดีนะเพราะว่าห้องมันแคบอะห้อง The Room อะ
อืม
มันไม่เหมือนดอนี่กว้างกว้าง
ผีก็มาเร็วเหมือนกันพี่ <chuckles> มาเร็ว
ไอ้วิธีผ่านของผมเปิดคลิปไปด้วยเล่นไปด้วย
เออ หา
ข้ามเวลา
เฮ้ยมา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 
มามาไอ้มามามา
ขายเข้าแล้วไอเข้าแล้ว
ตู้อุ๊ยเข้ากับไม่ทัน
หึ
ทันไหมเรา
เข้ากับไม่ทันเข้ากับไม่ทันเมื่อกี้
โอ้
ผมได้ยินเสียงปุ๊บผมเข้าเลย
มันมาไวมาก
เออเออเออ
มันมาโคตรไวอะ
ต้องจับเสียงดีๆ
ไอกลัวแค่ไอผี
ทางที่ดีควรเพิ่มเสียงเยอะ
เดี๋ยว
ไอ
ๆตอนนี้ผมเพิ่มเสียงจนเสียง 70แล้ว
ผมขอเพิ่มเสียง 4 ขีดไปเลย
มาเพิ่มมา
เดี๋ยวนี้กราฟิก
ผมเพิ่ม
โอเค4ขีดดังมาก
<laughs> มาเอาให้มันบ้าไปเลย
ผมเพิ่ม70กับ3ขีด
ไอก็สามขีดเหมือนกัน
ผม4ไปเลย
เฮ้ยจะลอยแล้วจะลอยแล้วเราใกล้มาถึงครึ่งทางแล้วเนี่ย
ไม่ครึ่งทาง10%ของ1,000นะไอ้
ไม่เราไปทางจบที่สองสิเราจะไป
<chuckles>
A 1000เลยเหรอ
อ๋อ
<laughs> เฮ้ยมาปะ
เสียง
มา
เอ้ย เอ้าผมโดน damage จากไหนอะผมไม่
โอ้ย
เฮ้ย
เออ
ผมตาย
เอ้ยมัน combo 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 มัน
90 มา
combo อ้อ
เอาตัว
อ้อ
ผมเอาตู้พี่เจมส์เข้าทันไหมเมื่อกี้
อ่ะเข้าไม่ทันดี
พี่เจมส์เข้าทันไหม
เข้าไม่ทันดีน้องชาย
ตายหมดเลยเหรอไอ้
ตายหมดเลยเออทุกคนโอเคนะครับทุกคนนี่คือน้ำจิ้มของ The Room นี่ไง
<chuckles>
จิ้มแซ่บๆ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย